สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random เช่นเคยนะคะ ไม่มีหัวข้อนะ เดี๋ยวเรามา ดูกันว่าพลังงานความรักของคุณในวันนี้เป็นยังไงนะคะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะสำหรับคนที่มีคนให้นึกถึงนะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขอเช็คพลังงานความรักของคุณในเวลานี้นะคะ Nine of Swords นะคะ คุณและเขาอาจจะมีสีผิวที่แตกต่างกันนะ ถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะ คนหนึ่งผิวเข้ม คนหนึ่งผิวสองสีอะไรอย่างเงี้ย เป็นความรู้สึกที่ดึงดูดซึ่งกันและกันมากๆนะคะ ที่นกเห็นในเวลานี้ มีเรื่องของระยะทางด้วยนะคะ คุณอาจจะอยู่ไกลกันเนาะ มีคนที่ทุ่มเทแล้วก็พยายามในความรักครั้งนี้มากๆเลย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มาชมคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคุณนะคะ ที่คุณพยายามในความสัมพันธ์ แต่อีกคนนึงก็ค่อนข้างที่จะนิ่งเงียบนะคะ แล้วก็ มีคนที่มีเสน่ห์มากๆในความสัมพันธ์นี้หรือคุณทั้งคู่ก็ได้นะคะ สองถ้วยเนี่ยคุณทั้งคู่รักกัน นะคะ รักกันมาก ต่างคนต่างรักกันอะไรอย่างเงี้ย คนหนึ่งอาจจะแสดงออกน้อย อีกคนหนึ่งแสดงออกเยอะนะคะ มาดูความรู้สึก ของเขาหน่อยนะคะ เป็นยังไงบ้าง โอ้ เขารักคุณนะ บุคลิกของเขาดูเจ้าเสน่ห์นะคะ ดูเจ้าชู้ไหมนะคะ พลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมา มีเสน่ห์นะคะ คุณเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารได้ เจอกันผ่านโลกออนไลน์นะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเคยตัดกันไปแล้วก็ move on ไม่ได้นะ ต้องกลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ย บางท่านบางคนเริ่มจากความเป็นเพื่อนนะคะ judgment จริงๆเขาเปิดเผยความต้องการสิ่งที่เขาเป็นตัวตนของเขากับคุณนะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้น แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าบางทีคุณก็ ความจริงแหละนะที่เขาพูดเขาบอกเขาเปิดเผยอะแต่เราก็บางทีก็รับไม่ได้ไม่อยากจะอยู่ต่ออะไรอย่างนี้ไหมนะคะ 5 ดาบ เขา อาจจะบอกกับคุณว่า เขายังไม่ได้คิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไหมในเรื่องของการที่จะมีคอมมิตเมนต์หรือว่าการจริงจังในความสัมพันธ์อะดูเหมือนตัวเขาเองยัง ชอบ ให้อิสระกับตัวเองนะคะชอบการเดินทางการท่องเที่ยวเนี่ยบางคนนะชอบฟังเพลงด้วยคนของคุณอ่ะ เป็นคนคุยไหมนะคะ สถานะณเวลานี้ คนคนนี้อาจจะยังแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ยังเปิด โอกาสให้กับตัวเองมากๆอยู่นะคะ คือเขาคุยกับเราเขาก็ น่าจะยังไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะที่นกเห็นอะ มาดูความรู้สึกของคุณบ้างนะคะ คุณก็อึดอัดนะ คุณก็รู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันไม่ได้ดั่งใจเนาะเราก็อยากที่จะจริงจังอยากที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์นี้แล้วนะ บางคนเนี่ยต่างกันในเรื่องของศาสนาได้ด้วยนะคะ นกมองว่าตัวคุณเองเนี่ยอยากที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของความรักแล้วอะ สี่ถ้วยอะนะ คนคนนี้ ทำให้คุณไม่ได้เปิดโอกาสให้กับใครเลยนะคะต่างจากเขานะ เขาอะเปิดโอกาสเขาไม่ปิดแต่คุณ ไม่คุยกับใครเลยนะคะ คุณไม่คุยกับใครเลยคุณให้โอกาสคนคนนี้เสมอ ขอดูของเขาหน่อย เขาเป็นไง ความรู้สึกของเขาอะ ถ้าในช่วงเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้คุณมีปัญหากันไปเขาก็จะกลับมานะคะ เขายังไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป หรือนะคะถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ก็คือต่อให้เขายังไม่ได้ชัดเจนกับคุณหรือเขามีตัวเลือกอื่นๆนะไพ่สองเหรียญขึ้นมาเนี่ยความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ได้แบบพัฒนาอะไรกันแต่เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณอะประมาณนั้น10ดาบหมายถึงความรักที่อยู่กับที่ก็ได้นะมันยังไม่ถูกพัฒนาแต่เขาก็เนี่ยเห็นไหมสี่เหรียญอะไม่ปล่อยคุณไปยังหวงแหนคุณอยู่อะไรประมาณนี้ เพราะว่าตัวคุณเองก็เป็นคนที่แบบ เพียบพร้อมคนหนึ่งเลยนะเป็นคนที่ฮอตเป็นคนที่ดูดีเก่งสวยฉลาดอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ มาดูกันนะคะว่า ตัวคุณนะคะคุณรู้สึกยังไงนะคะ คุณไม่สบายใจอ่ะคุณชอบอะไรที่ชัดเจนอ่ะนะตัวคุณอะนะคะ คุณรู้สึกว่าเขาอ่ะ ยังดู ลันลาดูเจ้าสำราญดูไม่เลือกนะคะ แล้วมันก็ทำให้เป็นอะไรที่แบบ ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอ่ะขึ้นไพ่ The Moon นะ The Empress คือตัวคุณเองก็เป็นคนที่แบบเห็นคุณค่าในตัวเองมากๆเลยนะ คนที่เข้ามาเจอคลิปเนี้ย คือเราอ่ะอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันคาดหวังได้อะเนาะ คือถ้าเขาอยู่ในช่วงระหว่างที่เงียบหายจากคุณไปหรือคุณมีประเด็นกันเนี่ย การที่เขาจะกลับมาเขาต้องทำอะไรให้มันชัดเจนแหละ นกรู้สึกแบบนั้นนะคะ เพราะตัวเราเองก็ เราก็เลือกได้เหมือนกันนะคะ เราอยู่ในจุดที่เราก็พร้อมนะคะ เราก็เป็นคนที่มีค่าในตัวเอง เป็นคนที่แบบ สมบูรณ์แบบคนหนึ่งเลยนะคะ มาดูความรู้สึกของเขาค่ะ เขาจะทำยังไงบ้างคะเนี่ย เขารักคุณนะ ขึ้นไพ่หนึ่งดาบ เจ็ดถ้วย ฮะ นกมองว่าคนคนนี้ การที่เขาดูเจ้าชู้เจ้าเสน่ห์หรือแบบคบหลายคนมีตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ย เขาน่าจะกลัวการเสียใจผิดหวังกับความรักหรือว่าเคยมีบาดแผลในเรื่องของความรักมาเหมือนกันนะคะ ทำให้เขาเนี่ย ไม่ตัดสินใจที่จะแบบ คบกับใครง่ายๆค่ะ เขาต้องแบบแน่ใจนะคะ คนคนนี้คิดถึงคุณค่ะ เขาคิดถึงคุณนะ ถ้าคุณอยู่ในช่วงเวลาที่คุณไม่ได้คุยกันน่ะ เขาคิดถึงคุณ รู้สึกกับคุณมากๆ เขายังไม่ได้ปล่อยความรู้สึกที่มีกับคุณไปนะคะ เขาส่องเขาดูชีวิตคุณอยู่เสมอ แล้วเขาก็กลัวว่าคุณจะตัดขาดเขาไป จากชีวิตเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ คุณไม่ได้มีประเด็นอะไรกันไป นกรู้สึกว่าคนคนนี้ เหมือนมีความกลัวเนาะ เหมือนมีความไม่กล้าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อะ เขามีอดีตจริงๆค่ะ แต่สุดท้ายนะคะ เขาจะ เหมือนเขาจะกล้ามากขึ้น จริงๆเขารักคุณนะ ที่นกเห็นนะ เขารักคุณนะ ต่อให้เขา จะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนในตอนนี้ก็ตาม เนี่ยคุณหรือเขาอะน่าจะเคยแบบจบกันไป แล้วก็กลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกก็ได้นะคะ ในบางท่านบางคนนะ เขาไม่กล้าเลยที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้อะ ทำไมนะคะ เดี๋ยวนกขอดูก่อนนะ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหน่อยค่ะ ความไม่พร้อมของเขานะคะ นอกจากที่เขามีบาดแผลในอดีตแล้ว ถ้าไม่ใช่แบบนั้นก็คือเขาอาจจะอยากประสบความสำเร็จในชีวิตก่อน เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปก่อนเรื่อยๆนะคะ เนาะ เขากลัวการเสียใจ กลัวการสูญเสียแบบที่สุดเลยอะ คนคนนี้ คือบางทีนะคะ คนคนนี้อาจจะไม่เคยมีแฟนนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าเขาไม่เคยมีแฟนนะ เขาไม่เคยเสียใจกับความรักอะไรเงี้ย แต่อาจจะเป็นในเรื่องของ ครอบครัวเขาตอนวัยเด็กก็ได้นะ ที่แบบทำให้เขากลัวกับการที่จะรักใคร แล้วก็ กลัวกับความผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ เขารู้สึกยังไงคะ เขาโฟกัสเรื่องการงานเป็นหลัก เรื่องของคุณก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขานะคะ ที่เขาก็ไม่อยากที่จะ ให้คุณ หลุดไปจากชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ คือคนคนนี้นกมองว่าเขาน่าจะ โฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าความรัก ไม่ใช่ว่าไม่ต้องการนะ เขาก็ยังรักคุณยังอยากที่จะมีคุณเนี่ยแหละ เนี่ยค่ะ ขึ้นไพ่8เหรียญนะ เขายังอยากที่จะ ทำงานสร้างเงินสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ เนี่ยคุณก็เป็นคนที่เขารักนะคะ เป็นคนสำคัญมีผลต่อใจเขามากอะ Queen of Swords เพียงแต่ว่าเขาน่าจะยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจอะไรในตอนนี้นะคะ เขารักแล้วก็ผูกพันกับคุณมากๆนะคะ เขาจะทำยังไงต่อคะ เขาจะหนีหัวใจตัวเองไม่พ้นจริงๆค่ะ เขาพยายามที่จะ หนีหัวใจตัวเองไม่ยอมรับ พยายามที่จะให้ ความสำคัญกับความรักของเขาเนี่ย เป็น อันดับที่รองลงมาจากการงานกับการใช้ชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายอ่ะ คือความรักครั้งนี้มันก็สำคัญมันก็มีผลต่อใจเขาอ่ะสุดท้ายเขาจะหนีใจตัวเองไม่ได้อะค่ะ นะ เขาก็จะบอกความรู้สึกกับคุณนะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาจะไม่กลัวกับการที่จะต้องเสียใจอะไรอีกแล้วอะค่ะเพราะว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณก็มันมากมายเหลือเกินนะคะขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยอะท้ายที่สุดก็หนีใจตัวเองไม่ได้นะคะคนคนนี้นะก็จะแบบ กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองกับคุณมากขึ้นเนาะ เขาจะกล้าที่จะรักมากขึ้นฟังเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้นค่ะกล้าที่จะทุ่มเทในความรักครั้งนี้มากขึ้นนี่คือสิ่งที่เขาจะทำในกรณีที่คุณมีประเด็นกันไปคุณจะได้กลับมารักกันนะคะ เป็นในลักษณะของเนื้อคู่จริงๆนะคะพลังงานคู่ของคุณนะ ความรักของคุณจะกลับมาแข็งแรงกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ บางคนคือแบบจบกันไปนะคะ เดี๋ยวก็จะมีการวนกลับมา ความเร็วช้านะคะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับคู่ของแต่ละคู่ไปนะเพราะว่านกเห็นไพ่ใบนี้ขึ้นมาบางคนไม่ยอมกัน ก็เลยทำให้การ action มันล่าช้านะคะการกลับมาคุยกันคืนดีกันมันก็ ช้าไปอีกอะไรประมาณนี้แต่มีการกลับมาแน่นอนนะคะ บางคนเนี่ยกลับมาในช่วงเวลาที่เราเข้มแข็งแล้วอะเราแทบจะตัดขาดเขาแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็กลับมานะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มเนาะ ที่เห็นเด่นชัดก็คือคนคนนี้จริงๆเขารักคุณค่ะ แนวโน้มเป็นยังไงคะ King of Swords นะ Nine of Cups Queen of Cups Four of Wands The Empress ค่ะใช่สุดท้ายก็คือ เขาตัดสินใจที่จะชัดเจนกับหัวใจตัวเองกับคุณนะคะ เขาจะจบกับ ตัวเลือกอื่นๆของเขาจบกับการที่เขาแบบ ดูไม่เลือกไม่สนใจความรักหรือว่า เปิด ตัวเลือกนะคะหมายถึงว่าเปิดรับตัวเลือกอะไรเงี้ยก็คือเขาจะหยุดเขาจะจบนะคะ เขาจะไม่แบบว่าเปิดรับคนนั้นคนนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะคือเขาจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะQueen of Cups เขาก็รักคุณนะคุณเป็นคนน่ารักอ่อนโยนนะคะหนึ่งถ้วยอุ้ยหนึ่งเหรียญค่ะโทษทีค่ะ เขาจะมอบความชัดเจนให้กับคุณแล้วนะคะแล้วก็เขารู้แล้วว่าความรักครั้งนี้นะมีค่าต่อใจเขามากเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะเขาจะให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณแล้วค่ะขึ้นไพ่ The Empress นะคะยังไงก็ถูกรักอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคุณจะเป็นที่รักคุณจะเป็นหนึ่งเดียวในใจเขาจริงๆนะคะ ไพ่สี่ไม้ขึ้นมา ความชัดเจนความมั่นคงกำลังจะเกิดขึ้นในความรักของคุณอย่างแน่นอนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นคนเก่าก็ได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ ขอดูว่าไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างไหม มีอะไรบ้าง Hermit นะคะ สีดาบ Strength นะ คุณและเขายังไงก็รักแล้วก็ผูกพันกันนะคะเนาะ ได้ไปต่อค่ะในความรักครั้งนี้นะ คุณทั้งคู่ คือจริงๆบางทีนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นการทดสอบอะไรบางอย่าง เพื่อให้คุณทั้งคู่รักกันมากขึ้น รู้หัวใจตัวเองกันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ สิ่งที่ ติดอยู่ในใจกำแพงของอีกฝั่งนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ทำให้คุณทั้งคู่อะรู้หัวใจตัวเองนะคะว่าเนี่ย รักกันมากแค่ไหนนะคะประมาณนี้เนาะยังไงก็ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ